ดิน ทรัพยากรหลักสำหรับการเพาะปลูก ถ้าดินพร้อมผลผลิตจะดี เกษตรกรก็มีความสุข เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของดินสำหรับการเพาะปลูก เราจึงทำการศึกษา ค้นคว้า และวิจัย โดยทีมผู้เชี่ยวชาญ จนได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น Ultarsoil Bi-O จุลินทรีย์พืชสูตรเข้มข้นสำหรับปรับสภาพดินเพื่อให้พร้อมต่อการเพาะปลูก เป็นจุลินทรีย์สายพันธุ์พิเศษ ผ่านการพัฒนาสายพันธุ์ให้แข็งแรง ทนทาน ช่วยย่อยสลายสารอาหารที่มีอยู่ในดินตามธรรมชาติ เพื่อให้พืชดูดซึมสารอาหารได้เร็วและเต็มประสิทธิภาพ สามารถใช้ได้กับดินทุกประเภท วิธีใช้ สำหรับพืชยืนต้น 1 ซอง ใช้ได้ 5 ไร่ โดยการนำ Ultarsoil Bi-O 1 ซอง ผสมกากน้ำตาล 1 กิโลกรัม ละลายน้ำ 200 ลิตร ทิ้งไว้ 12 ชั่วโมง แล้วนำไปฉีดพ่นบริเวณพื้นดินและโคนต้น สำหรับพืชล้มลุก 1 ซอง ใช้ได้ 30-50 ไร่ โดยการนำ Ultarsoil Bi-O 1 ซอง ผสมกากน้ำตาล 1 กิโลกรัม ละลายน้ำ 600-1,000 ลิตร ทิ้งไว้ 12 ชั่วโมง แล้วนำไปฉีดพ่นบริเวณพื้นดินและโคนต้น เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ควรฉีดพ่นซ้ำทุก 15 วัน Ultarsoil Bi-O ช่วยให้ผลลัพธ์มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เพราะจุลินทรีย์ช่วยให้พืชดูดซึมสารอาหารจากดินได้เร็ว และเต็มประสิทธิภาพ ทำให้พืชแข็งแรง โตไว เสียหายน้อย Ultarsoil Bi-O ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะพืชแข็งแรง ค่าใช้จ่ายในการบำรุงเพิ่มระหว่างเพาะปลูกก็ลดลง Ultarsoil Bi-O คุ้มค่าเพราะ 1 ซองใช้ได้มากสุดถึง 50 ไร่ Ultarsoil Bi-O ใช้ง่าย เพียงแค่ละลายน้ำแล้วฉีดพ่น Ultarsoil Bi-O ปลอดภัย เพราะจุลินทรีย์ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม Ultarsoil Bi-O นวัตกรรมใหม่ของวงการเกษตร ที่ช่วยสร้างความสมดุลให้กับผืนดิน คงสภาพความสมบูรณ์ของสารอาหาร ให้ดินพร้อมสำหรับการเพาะปลูก เพื่อผลผลิตที่น่าพอใจ เกษตรกรอยู่ได้อย่างมีความสุข Ultarsoil Bi-O ดินพร้อม ผลผลิตดี มีกำไร Ultarsoil Bi-O